เชอรีน สวยหุ่นเป๊ะหลังคลอดขยี้ตารัวๆ นี่หรือแม่ลูกอ่อน ขึ้นแท่นคุณแม่ลูกหนึ่งไปเรียบร้อยสำหรับเชอรีน ณัฐจารี หอเวชกุล น้องสาวคนสวยของนักร้องชื่อดังนิชคุณ หอเวชกุล ซึ่งเมื่อวันที่หนึ่ง พฤศจิกายน หกสี่ ที่ผ่านมาได้คลอดลูกสาวตั้งชื่อน้องจินเจอร์ หลังจากที่คลอดน้องจินเจอร์เราก็ได้เห็นภาพน่ารักของพวกเขาผ่านอินสตาแกรมอยู่บ่อยครั้ง เปิดหุ่นหลังคลอดที่บอกเลยว่าหลายคนเห็นแล้วถึงกับตะลึงหุ่นสวยเป๊ะไม่มีเปลี่ยนไม่มีโทรมด้วยยกให้เป็นคุณแม่คนสวยยุคใหม่ไปอีกเลยค่ะ เอาเป็นว่าไม่รอช้า